เพราะระลึกทุกนาทีคือเงินภาษีของประชาชน พบกับสายในทัพไทยทูเดย์ข้าราชการทหารอย่างเรานะคะ มีกำเนิดมาจากหลากหลายสาขาอาชีพค่ะ แต่ความตั้งใจที่เหมือนกันก็คือมีความตั้งใจที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติ ด้านความมั่นคงค่ะ วันนี้นะคะทรายจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าทหารในแต่ละสาขาเขาทำอะไรกันบ้าง
งานหลักๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาก็จะเป็นงาน Presentation นะครับ ก็จะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว ครับการทำสื่อประชาสัมพันธ์เราก็อยากจะสื่อสารให้กับกำลังพลในกองทัพได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องตรงกัน และรวมถึงประชาชนก็จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจากหน่วยงานราชการครับ
รับส่งวิทยากร นำสาร ช่วยเหลือประชาชนทั่วไป ทำงานที่นี่ประมาณ สี่สิบ ปี ยินดี แล้วก็มีความสุขในการทำงาน ถ้าประเทศชาติ มีความสุข ประชาชนมีความสุข นี่ก็เป็นงานของกระผมครับ
เรารับผิดชอบกันด้วยสองส่วนด้วยกันก็คืองานทางด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คืองานด้านการฝึก สำหรับงานด้านวิชาการนั้นกองทัพได้ให้ความสำคัญกับเยาวชน ซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมคิดว่าการที่เราจะส่งผ่านประเทศไทยให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราทำได้ดีที่สุดในเวลานี้ก็คือการเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชน ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจหลักที่เราทำงานด้านวิชาการกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการฝึกร่วม ถามว่ากองทัพทำเพื่ออะไร กองทัพต้องมีหน้าที่ในการเตรียมกำลังครับ การที่เรามียุทโธปกรณ์น้อยกว่าประเทศอื่นๆ แต่เราจะสามารถมีความเหนือกว่าทางด้านศักยภาพในการรบ ก็ประกอบด้วย ขีดความสามารถของกำลังพลของเรา การที่เราสามารถทำให้ผู้เข้ารับการศึกษานั้น มีความรู้ความสามารถทางในอนาคตถ้าเกิดมีสถานการณ์วิกฤตเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เราคาดหวังว่านักศึกษาจะสามารถ ประสานงานหรือว่าการเข้ามาร่วมรับใช้ประเทศชาติ แล้วก็ประสานงานกับกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะระลึกเสมอว่าทุกๆวินาทีที่พวกเราปฏิบัติหน้าที่ เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนที่วางใจเราเชื่อมั่นในพวกเราให้มาปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติที่ทุกคนรักยิ่ง ถ้าถูกใจนะคะ กดแชร์ ชอบใจ กดไลค์ กด love แล้วก็ฝากติดตามใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะคะ